อันนั้นให้น้องคนละตัวละตัวไม่ใช่ตัวละไม่ใช่ไอตัวนั้นให้น้องตัวเล็ก เอาให้กล้วยก่อนเนี่ยให้กล้วยเขารออยู่เนี่ยเขารออยู่หิวแล้วเนี่ย โอเคนั่นแหละลูกให้คนละสองลูกเลยก็ได้ โอเคให้อ้อยด้วยสิให้อ้อยด้วย ให้อ้อยด้วยเออให้อ้อยหนึ่งอัน โอเคไป อร่อยไหมพี่ช้าง อ่ะไป นี่ให้ตัวนี้ด้วยลูก อ้อยด้วยให้อ้อยด้วยอร่อยอันนี้นี่ อ่ะอันนี้ อันนี้ให้ยังไงให้น้องไง เปิดฝาแล้วอ่ะอ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ให้ไม่เป็นไรเอาไป ตกใจ โอเค อ๋อ อ่าฮะเก่งลูก <laughs> ระวังขวดหลุดนะ โอเค อะ กล้วยให้น้องด้วย กล้วยให้อ้อยด้วยอ้อยกินได้ไหม อ่ะนี่ นี่ลูกให้พี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่รออยู่นู่น พี่ใหญ่รออยู่เอาไปให้พี่ใหญ่ <laughs> เออ อ่ะพี่ตัวใหญ่ต้องกินเยอะกว่าอ่ะให้อีก อ่ะ เหลือลูกนึงให้ใคร ลูกนึงให้ใครแล้วแต่หนูเลย ให้ใครคนไหนให้คนไหนอ่ะโอเค โอเคหมดแล้ว <laughs> ไป ไป